สวัสดีค่ะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นตื่นนะคะ สงสัยได้ยินเสียงคุยดังตื่นนะคะตอนนี้ ตุนนอนก่อนตุน ตุนนอนก่อน ตุนนอนก่อนค่ะ นอนก่อน ตุนนอนก่อนตุน อย่าเพิ่งไปไหนตุน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ นอนก่อน อย่าดื้อ อย่าดื้อนะคะ โอ้ ได้ตื่นเสียงคุยดังตื่นมาเลยไข่ตุ๋น ได้ยินเสียงดังก็เลยตื่นนะคะ ไข่ตุ๋นวันนี้ ขอบคุณนะคะ 11 ล้านดวงใจค่ะ <laughs> ไข่ตุ๋นตื่นค่ะ ตุ๋นได้ยินเสียงคุยดัง พอมีโทรศัพท์เข้ามาไข่ตุ๋นก็เลยตื่น ไข่ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นครับ ไข่ตุ๋น โอ้ ตื่นเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ 25 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้ ตุ๋นตื่นมาแล้ว อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะ อยู่เฝ้าก่อน นอนนี่แหละ นอนลง นอนลงเร็ว นอน นอนเร็ว ไข่ตุ๋นนอน นอนเร็ว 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 ไข่ตุ๋นนอนค่ะ นอนนะคะไข่ตุน ไข่ตุนนอนลง นอนลง น่ารักน่ารักนอนลงอย่างนั้นแหละ นอนเสื้อก็ไม่ยอมใส่ ใส่ก็ถอดเอง ขอบคุณนะคะ61ล้านดวงใจขอบคุณนะคะไข่ตุน ไข่ตุนครับ นอนลงนอนลงเร็ว เมื่อกี้นอนหลับไปแล้วได้ยินเสียงคนคุย ลุกขึ้นมาไข่ตุนค่ะ สำบายดีทุกคนเด้อจ้าสำบายดีเด้อเจ้า74ล้านดวงใจจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจ สามสาวนะคะ ตอนนี้ก็ มีไข่ตุ๋นมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะไข่ตุ๋นอยู่เป็นเพื่อน ไข่ตุ๋นน่ารักไหมคะ น้องไข่ตุ๋นมาอยู่เป็นเพื่อนค่ะวันนี้ มาสวัสดี FC นะคะ85ล้านดวงใจเป็นยังไงเนาะอยู่ดีมีแฮงกินข้าวแลงกันแล้วบ่คะ ข้าวเย็นต้องกินก่อนประมาณทุ่มหนึ่งน่าจะดีนะคะไม่ให้เกิน6นี้ถ้าหลังจากนี้ก็จะเป็นกินข้าวดึก <laughs> บางคนก็ อาจจะต้องเลิกงานมาก็มากินข้าวดึกนะคะ <laughs> ก็แล้วแต่คนเนาะ ขอบคุณนะคะ น้องไข่ตุ๋นมาสวัสดีน้องไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนอนค่ะไข่ตุ๋นนอนค่ะ ไข่ตุ๋นนอนลงวันนี้มอมแมมจังเลย อ้ายมอมแมมมอมแมมนั่นนั่นนั่นจะไปไหนจะไปไหนหยุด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 ไข่ตุ๋นจะไปไหน หยุดหยุดหยุดจะไปลับเล็บทำอะไรน่ะฮะ ลับเล็บทำอะไรไข่ตุ๋นลับเล็บทำอะไร ไข่ตุ๋นลับเล็บทำอะไรไข่ตุ๋นนั่งก่อน นอนที่เดิมไข่ตุ๋นนอนที่เดิม <laughs> นอนที่เดิมนอนที่เดิมนอน จ้าจ้าไข่ตุ๋นนอนนะคะอย่าดื้อนะคะอย่าจ้าไข่ตุ๋นนอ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 นค่ะนอน ไม่ไปไหนไม่ไปไหนนอนก่อนนอนก่อนไข่ตุ๋นนอนก่อนค่ะ นอนนะคะนอนนะคะไข่ตุ๋นนอนเด้อ ไม่ดื้อนะคะไข่ตุ๋นนอนก่อน ไข่ตุ๋นนอน ที่นอนไข่ตุ๋นจะไปนอนเล้าแล้วบอก ปกติอย่าไปชอบนอนที่เล้าเลยเล้าข้าวไปกินหนูอันนี้ วันนี้ให้อาหารอิ่มแล้ววันนี้นะ จะไปกินหนูไม่ได้นะวันนี้ นอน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 ครับนอนนอนครับนอน ไง ทำท่าอะไรนะ นอนก่อนนอนก่อนห้ามไปไหนนอน ห้ามไปไหนเลยนอนนิ่งๆอย่าดื้อ เป็นอะไรฮะ ไม่ดื้อนะคะไข่ตุ๋นไม่ดื้อนะคะนอนก่อนนะคะ นาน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 ทำอะไรเนาะ โอ้ไข่ตุ๋นนี่ ไข่ตุ๋นทำอะไรคะ ไข่ตุ๋นทำอะไรคะ ไข่ตุ๋นทำไร ไข่ตุ๋นทำไรโอ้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  ลีลาหล่อนลีลาหล่อน ขอบคุณนะคะที่มาแวะชม ก็ทักทายกันได้เด้อ ตอนนี้น้องไข่ตุ๋นมาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ไข่ตุ๋นจะไปไหนเนาะนอนลงก่อนนอนลงก่อนไข่ตุ๋นนอนลงก่อนไม่ไปไหนนะคะไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นไม่ไปไหนนะไข่ตุ๋นไม่ไปไหนนะ อยู่ก่อนนะครับไข่ตุ๋น ขอบคุณนะคะ97ล้านดวงใจค่ะที่เข้ามานะคะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาให้กำลังใจ เข้ามาแล้วกระทักกันเด้อรู้จักกันไว้เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงค่ะสำบายดีเด้อเจ้าสำบายดีเด้อพี่น้อง สำบายดีคู่คนอยู่บ่คะ อยู่ดีมีแฮงกันเด้อค่ะเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเด้อจ้า สบายดีทุกคนเด้อมาเด้อจ้ามาทักทายกันเด้อค่ะจะได้รู้จักกันไว้เด้อจ้า มื้อนี้น้องไข่ตุ๋นก็มาคุยกับมาเป็นดาราหน้ากล้องให้เด้อค่ะ ตอนนี้น้องไข่ตุ๋น นอนหลับดีๆก็ตื่นขึ้นมา สามสาวปลุกไข่ตุ๋น <laughs> คุยโทรศัพท์ดังไข่ตุ๋นลุกขึ้นมาเลย ตอนนี้ก็คงใส่จะงอนนะคะงอนนะคะ งอนหันหลังให้เลยตอนนี้นะ งอนละหันหลังให้ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นงอนค่ะตอนนี้นะหันหลังให้ค่ะตอนนี้ ไข่ตุ๋นงอนไล่หันหลังให้เลย อ้าวไข่ตุ๋นครับ <laughs> ไข่ตุ๋นนอนอยู่ดีก็ตื่นขึ้นมาโอ้ พอดีโทรศัพท์เข้ามารับโทรศัพท์ ไข่ตุ๋นก็เลยตื่น ตอนนี้ไข่ตุ๋นก็ มาเป็นดาราหน้ากล้องให้นะคะมาทักทาย เพื่อนๆนะคะสามสาวด้วยค่ะ ก็ใครเข้ามาแล้วก็ แวะทักทายกันนะคะจะได้รู้จักกันไว้เวลานั้นก็จะได้ไป ทักทายกันนะคะ ไปติดตามอยู่ช่องนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เด้อ อันนี้ช่อง 3 สาวนะคะ ตอนนี้ยังติดนายร้อยอยู่ค่ะ ยังได้ผู้พันค่ะ ยังบ่ฮอด ยังบ่ถึงครึ่งทางนายร้อยเลย กำลังจะเหยียบแล้ว เหยียบครึ่งทางนายร้อยแล้ว ติดนายร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้นะ ก็สปีดเต็มที่อยู่ค่ะ วิ่งแบบวิ่งอะไรก็ไม่รู้นะคะ ว่าวิ่งลมกด <laughs> วิ่งสปีดเต็มที่เลย ตอนนี้ก็น้องไข่ตุ๋นนะคะ น้องไข่ตุ๋น เอาที่นอน ซื้อที่นอนมาให้เพิ่นใหม่ เขาก็บอกได้ ก็มานอนอยู่หม่องนี้คือเก่า นี่เตรียมตัวแล้วนี่ เตรียมตัวสิไปแล้ว หยุด หยุดก่อน หยุดก่อน นอนก่อน ไข่ตุ๋นนอนก่อน อย่าเพิ่งไปไส นอนก่อน ไข่ตุ๋นนอนก่อนเด้อ นั่งลง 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 เตรียมตัวโดดแล้วนะ ไข่ตุ๋นนะ นอน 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 ไข่ตุ๋นครับ นอนครับ นั่น นั่น จะไปไสนะ ไข่ตุ๋นไปไส ไปไส ไข่ตุ๋น โอ้ย ไข่ตุ๋นไปไส <laughs> ไข่ตุ๋นไปไหน ไข่ตุ๋นไปไหน <laughs> ไข่ตุ๋นหนีแล้ว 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 ฮะ ไข่ตุ๋นทำไร ไข่ตุ๋นจะกินขนมเหรอ ฮะ ไข่ตุ๋นจะทำอะไร ฮะ ไข่ตุ๋นทำอะไร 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 อ่ะ นั่งรอก่อน นั่งรอก่อน เดี๋ยวจะเอาขนมมาให้ นอนก่อน นอนก่อน นอน นอน ตื่นแล้วตกใจแล้วนี่นะ โอ้ นอน นอนก่อน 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 จะไปไหน ตื่นมาจะกินโลด บ่มีหยัง อันนี้นะ แล่นไปหาของกิน บ่มีหยัง รอก่อนครับ รอก่อนครับ เออ <laughs> รอก่อนเด้อ รอก่อน เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้ เดี๋ยวอาหารมาให้ รอก่อน รอก่อนค่ะ รอก่อนจ้า รอก่อนไข่ตุ๋น รอก่อนเด้อ เอาลุกมาแล้วนะบัดนี้ ลุกมาอย่างไรเนาะบัดนี้เนาะ อย่าหนีไปไหนนะคะ อยู่ก่อนนะคะ ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋นรอดูก่อนนะคะ ไข่ตุ๋นรอก่อนนะคะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นรอก่อนนะคะ <laughs> ไข่ตุ๋นวิ่งจั่นเลยนะ ไข่ตุ๋นเมื่อกี้วิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ขอบคุณนะคะที่แวะมาทักทายกันอยู่ ตอนนี้น้องไข่ตุ๋นเป็นดาราหน้ากล้องให้นะคะ มาทักทายเพื่อนๆ นะคะ ช่วยสามสาวทำมาหากินค่ะตอนนี้นะ ไข่ตุ๋นช่วยสามสาวทำมาหากินนะ ตอนนี้คอแหบคอแห้งหมดแล้วค่ะตอนนี้ ก็ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ทักทายกันมาเลยเด้อ เป็นไผเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยเด้อ รู้จักกันไว้จะได้ไปเยี่ยมช่องได้นะคะ จะได้ไปทักทายกันแต่ละช่องนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจนะคะ 21 ล้านดวงใจ มาให้กำลังใจให้สามสาวนะคะ ขอบคุณอีหลีเด้อ ขอบใจอีหลีเด้อ พี่น้องเด้อ สำบายดีบ่ พี่น้องทางชาวลาวเฮานะคะ เพื่อนหลายทางชาวลาวประเทศไทยแล้วก็เยอะนะคะ พี่น้องทั้งหลายกันนี้ พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศนะคะ ฮัลโหล ไฮ ทักทายกันมาได้เด้อจ้า ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณอีหลีค่ะ ขอบคุณอีหลีเด้อ คำว่าอีหลีคืออะไร อีหลีก็คือว่าความจริงนะคะ ความจริง ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า <laughs> ตอนนี้ไข่ตุนก็มาทักทายแฟนๆอยู่นะคะ ทักทาย FC อยู่เด้อ มาเป็นเพื่อนให้กับสามสาวนะคะ ตอนนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณอีหลีจ้า ขอบคุณอีหลีค่ะ มาให้กำลังใจ ตอนนี้ก็สามสาวปลุกไข่ตุน ไข่ตุนก็ตื่นขึ้นมา ตื่นมาบ่เฮ็ดหยังนะคะ ไม่ทำหยัง ไม่ทำอะไร อยากแต่จะไปหาแนวกิน ไข่ตุนนะ ลุกมาปั๊บก็แล่นไปเลย แล่นไปหา วิ่งไปหาแนวกิน ตั้งท่าแล้ว นอนลง ไข่ตุนนอนลง ตุนนอนลง ตุนนอนลงค่ะ นอนลง นอนลงก่อนนะจ๊ะ นอนลง ไข่ตุนนอนลง โอ้ ไข่ตุนนี่ ไข่ตุนค่ะ นอนลงก่อนค่ะ ไข่ตุน ขอบคุณหลายเด้อ มาให้กำลังใจ ขอบคุณอีหลีเด้อจ้า ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ที่มาให้กำลังใจ เข้ามาก็ทักทายกันนะคะ ทักทายกันไว้นะคะ มีหยังสิได้ไปเข้าไปหาอยู่ช่องนะคะ ไปให้กำลังใจอยู่ช่องเด้อ สามสาวก็ยังติดนายร้อยอยู่ อยากได้นายพัน นายพันก็ยังบ่ได้ นายร้อยก็หาก็ได้ นายร้อยยังบ่ฮอดครึ่งทางเลย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ เข้ามาเทื่อใดก็แวะทักทายกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้น้องไข่ตุ๋นมาทักทายเพื่อนๆอยู่นะคะ มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นหน่อยด้วยค่ะ มาด้วยค่ะ มาให้กำลังใจไข่ตุ๋นนะคะ อ้าววิ่งหนีอีกแล้ววิ่งหนีอีกแล้ว จึ๊บไปแล้ว
อยากกินมากินบอก
อยากกินอยากกินอยากกิน
มามา
เอาอยากกินอาหารอยากกินอาหาร อยากกินอาหารเม็ดอยากกินอาหารเม็ด
กินเลยกินเลย
ไข่ตุ๋นอยากกินอาหารเม็ดนะคะไข่ตุ๋นอยากกินอาหารเม็ดพาไปดูไข่ตุ๋นกินอาหารเม็ดก่อน บึงดูมาอาหาร อยากกินจริง ๆ นะคะนี่ ไข่ตุ๋นนี่วิ่งออกมากินอาหารมึงดู ตื่นมาก็อยากกินรถนะคะ
หิวบ่อย
หิวบ่อยมากเลย ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ โอ้ไข่ตุ๋นเลยวิ่งมาเลย วิ่งปูดวิ่งปูดมาเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ น้องตุนกับโอ้ย ตื่นมาก็กินโลดกินโลดน้องตุนน่ะน่าเฮาเอาเดี๋ยวฟังใช่ไหม น้องตุนนะคะ ก็ ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะว่า เครื่องมันน่าจะร้อนนะคะ พักอีกสักแป๊บค่อยโทรมาใหม่นะคะ ขออนุญาตขอบคุณนะคะ6 ล้านดวงใจค่ะ ขออนุญาตนะคะ